นี่นะครับ หลังจากที่ผมดูดน้ำมันมาแล้ว ผมก็จะดูดประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาวัดระดับอีกทีครับ ว่าอยู่ตามระดับหรือเปล่า ระดับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ อันนี้ผมหลังจากที่ผมเอารถเข้าเช็คศูนย์นะครับ รถผมก็อายุ สาม ปีนะครับ ก็เอาเข้าเช็คศูนย์ แล้วหลังจากออกจากศูนย์มาผมจะเช็คของผมตลอดนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องได้เติมเกินอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็หลังจากเข้าศูนย์แล้วผมก็มาเช็คทีหลังก็พบว่าน้ำมันเครื่องมันเกินนะครับ เติมมาเกินนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเกณฑ์น้ำมัน เดี๋ยวตัววัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ตัววัดระดับน้ำมัน เดี๋ยวผมจะ ทำความสะอาดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันล่างนี่ก็คือระดับน้ำมัน ขีดคือต่ำสุดนะครับ ถ้าขึ้นมาก็คือระดับควรอยู่ตัวจุดเป็นรูบนๆนี่ครับ รูบนนะครับ เป็นรูเล็กๆ เดี๋ยวจะวัดให้ดูครับ กดไปให้สุดเลยครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา เห็นไหมครับ มันกล้องมันนี่ครับ ก็เกินมาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเอาออกคืนนะครับ ถ้าเราออกข้างล่างเนี่ย เราต้องเติมใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้มันก็จะเสียเวลา ถ้าเราดูดจุดนี้นะครับ มันจะติดนะครับ ให้ดู มันจะติดพวก นี่ครับ นี่ เราต้องแย่มันเข้าไปพอดีเป๊ะ มันก็จะยากกว่า ผมผมก็เลยต้อง มาแย่จุดหนึ่งครับ ก็จุดนี้จะแย่ง่ายครับ แล้วเราก็แย่ลงไปเลยครับ เราก็มากดแยกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับว่าน้ำมันมายัง นี่ครับ น้ำมันก็มาแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็แยกไปเรื่อยๆครับ ครับกดปั๊มเราไปเรื่อยๆครับนี่ครับ มาถึงนี่แล้วนะครับนี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับ กดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ขวดก็ต้องสะอาดด้วยนะครับเผื่อเราเอาออกมาเยอะเกินก็ต้องเติมกลับคืนครับ นี่ครับออกแล้วครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมดูดน้ำมันมาแล้ว ผมก็จะดูดประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาวัดระดับอีกทีครับ ว่าอยู่ตามระดับหรือเปล่า ผมก็จะใส่สายกลับไปคืน นี่นะครับ ผมชักน้ำมันเครื่องขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าระดับน้ำมันเครื่องผมอยู่ประมาณเท่าไหร่ นี่นะครับ เห็นชัดไหมครับ นี่นะครับ ระดับน้ำมันเครื่องผมก็อยู่ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ที่เห็นขีดนี่ครับ ก็เกือบเต็มเกือบเข้าจุดที่เขาบอกครับ เนี่ยครับ นี่ครับก็การเช็ค ก็โอเคครับ ระดับไม่เกินเยอะเกินไปไปนะครับ ที่เกินมาก็นี่ครับ ตัวนี้ก็ขวดนี้อยู่ที่หกร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็ตัวนี้ขนาดถ้าครึ่งหนึ่งมันก็อยู่ที่สามร้อยตัวนี้น่าจะสองร้อยนะครับ เกินมา สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ ตัวนี้เกินมานี่นะครับ ก็เช็คกันบ้างครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีอะไรมาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ สำหรับพวกสายน้ำมันอะไรผมก็จะใส่กลับคืนก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับโดม Automation Service ก็สวัสดีครับ